สวัสดีครับ ผม Nipon susu นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการฝึก Human Flag นะครับ Human Flag ก็คือท่านี้ครับ ทีนี้การฝึก Human Flag เนี่ย ส่วนที่เราจะต้องใช้นะครับ ก็จะมีกลุ่มกล้ามเนื้อของหัวไหล่เซราตัสนะครับ แล้วก็ปีกนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อแกนกลางทั้งด้านหน้าด้านข้างเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อพวกหยิบย่อยก็คือขาด้านข้างสะโพกด้านข้างอะไรเงี้ยต้องใช้หรือขาด้านในอีกข้างนึงนะครับ แต่ว่า ก่อนที่ เราจะไป สนใจในท่า full body นะครับ พื้นฐานเนี่ยสำคัญที่สุดเลยครับ ถ้าพื้นฐานเรา โฟกัสได้ไม่ค่อยดี ได้ไม่ค่อยเป๊ะนะครับ การที่จะไป step ต่อไปมันจะไปยากครับ เพราะฉะนั้นแล้ว 1 2 3 1 2 3 4 5 เนี่ย ตั้งแต่ 1 2 3 เราต้องมั่นคงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ กล้ามเนื้อที่เป็น main หลักที่จะต้องใช้เลยก็คือ สมมุติว่าเราจะถนัดแขนข้างไหนก็ได้นะครับ อย่างผมถนัดขวา ผมเอาข้างขวาขึ้นข้างบน ถ้าเราถนัดซ้ายนะครับ เอาซ้ายขึ้นข้างบนนะครับ ผมถนัดขวาเอาขวาขึ้นบน แล้วเอาซ้ายอยู่ล่าง ทีนี้แขนข้างซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวค้ำหรือว่าช่วยผลักตัวเรานะครับ ออกแรงหัวไหล่เซราตัสเห็นไหมครับ ข่มไหล่ไว้ติดลำตัวแบบนี้ข่มลง แล้วก็ rotate แขนออกแบบนี้นะครับ หมุนแขนออกหรือหงายมือ เสร็จปุ๊บ ออกแรงดันนะครับ ออกแรงผลักตัวออกมาห่างจากบาร์เห็นไหมผลักตัวออกมาพร้อมกับ กดลำตัวลงให้ต่ำแบบนี้ อันนี้คือ หน้าที่ของแขนข้างล่างที่จะต้องโฟกัสนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เราซ้อมโดยการที่เรา side plank แบบนี้ก็ได้นะครับ side plank แบบนี้แล้วเราออกแรง ข่มไหล่ติดลำตัว แล้วก็ rotate แขนออกเปิดสะบักนะครับ แล้ว ผลักตัวออกมาผลักตัวออกมายังไม่พอนะครับ หดกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านข้างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วกด ลำตัวลงให้ต่ำเห็นไหมถ้าลำตัวเราไม่ต่ำนะครับ ตัวเราจะเอียงแบบนี้ หัวไหล่เราจะเอียงนะครับ มันจะไม่ตั้งฉากนะครับ เพราะนั้นแล้วการที่เรากดไหล่ลงให้ต่ำแบบนี้ หัวไหล่เราจะตั้งฉากมากขึ้นนะครับ มันทำให้โฟกัสง่ายใน step ต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วออกแรง ผลักตัว ถอย แล้วก็กดตัวลง การกดตัวลงคือการออกแรงหัวไหล่หนีบแขนเข้าหาศีรษะนะครับ ไม่ใช่เป็นการเอาศีรษะลงไปแนบแขนนะครับ เพราะนั้นแล้วโฟกัสให้ดีนะ หนีบแขนเข้าหาศีรษะไว้ อันนี้เสร็จไปใน step แขนที่อยู่ข้างล่างครับ แขนที่อยู่ข้างบน แขนที่อยู่ข้างบนเนี่ยส่วนใหญ่หลายคนชอบงอแขนแบบนี้นะครับ การงอแขนคือการใช้ biceps เยอะมากนะครับถ้าใช้กล้ามเนื้อ biceps เยอะเกินไปนะครับจะเกิดอาการเจ็บหัวไหล่ อาจจะทำให้ไหล่ห่อคอตึงได้หรือคอเคล็ดได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วแขนข้างบนเนี่ย เราอาจจะโฟกัสแยก เมื่อกี้ผมโฟกัสแยกเป็นท่า side plank ใช่ไหมแต่ทีนี้ผมโฟกัสแยกเป็นการห้อยตัว นะครับห้อยตัวบนบาร์แบบนี้ อีกเท้าหนึ่งเหยียบอีกเท้าหนึ่งห้อยไว้แล้วก็ ชักสะบักนะครับเห็นไหม ชักสะบักลงมาแต่เวลาชักสะบักห้ามพับตัวแบบนี้นะครับเห็นไหม ห้ามพับตัวขึ้นไปแบบนี้ ทำให้แขน กับข้างลำตัวเป็นเส้นตรงเป็นแนวเดียวกันนะครับ บิดลำตัวเล็กน้อยเห็นไหมพอประมาณเท่าที่ไหวครับถ้าบิดเยอะได้ก็บิดเยอะครับแล้วก็ ยกไหล่ขึ้นชิดหูข่มไหล่ ยกไหล่ ข่มไหล่ห้ามงอแขนนะครับเหยียดแขนตรงตลอดเวลา ทีนี้ มันจะต้องใช้กล้ามเนื้อปีกและ ท้องด้านข้างเยอะเป็นพิเศษนะครับในการประคองตัวไว้โดย หน้าที่ของแขนท่อนบนนะครับเพราะนั้นแล้วฝึกการ control ให้ได้ก่อน ว่าเราจะว่าร่างกายเราอ่ะมัน control ได้ไหมต้องไปฝึกกล้ามเนื้อมัดไหนเพิ่มไหมนะครับแต่ถ้า เราโฟกัสตรงนี้ได้ step ต่อไปนะครับ ให้เอามือนะครับ อันล่างค้ำที่บาร์แล้วเอามือข้างบนนะครับ จับบาร์อันบนไว้ แล้วก็ห้ามงอแขนเด็ดขาดนะครับ ข่มไหล่นะครับแล้วก็งอแขนข้างล่างแทน แล้วก็บิดตัวพอบิดตัวเสร็จปุ๊บ เราก็ ออกแรงหัวไหล่ผลักเห็นไหมครับออกแรงหัวไหล่ แล้วก็ ผลักตัวออกมาแบบนี้ เห็นไหม ยกไหล่ชิดหู ข่มไหล่เห็นไหม ยกไหล่ชิดหูข่มไหล่ทีนี้ ตัวเรายังเอียงอยู่ใช่ไหมเราก็ผลักตัวออกมาแบบนี้ แล้วเราก็ห้อยตัวไว้แบบนี้ก่อน เห็นไหมครับกดตัวลงให้ต่ำ ก็คือเอาแขนมาหนีบศีรษะไม่ใช่ห้อยศีรษะลง ทีนี้อันนี้เป็นพื้นฐานการห้อยตัวในท่า Human Flag นะครับ เราพอเราฝึกห้อยแบบนี้ใช่ไหมบิดตัวแล้วก็ห้อยสำหรับคนที่ เข้าใจยากเดี๋ยวมีอีก step หนึ่งให้นะครับอีกนิดหน่อยขานะครับพยายามอย่างงัดขึ้นมานะครับถ้ายิ่งพยายามงัดขึ้นมามันก็จะยิ่งยากมากขึ้นเพราะนั้นเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านข้างส่วนของด้านล่างไว้ ด้านบนอย่าเพิ่งเกร็งนะครับเดี๋ยวยากเกินไป ครับเห็นไหมหดเห็นไหมครับหดตรงนี้เข้ามา แล้วก็ ห้อยพยายามอย่ายกแบบนี้นะครับ ปล่อย relax ขาเห็นไหมครับ relax สะโพกไปเลยไปโฟกัสที่ upper body แล้วก็บิดตัวเห็นไหมครับ พยายามบิดตัว บิดตัวก็คือบิดขึ้นมานะครับเท่าที่เป็นไปได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมหมุนแขน ให้มากด้วยในขณะที่บิดตัวนะครับก็คือ rotate แขนออก ทีนี้อีกเทคนิคนึงนะครับสำหรับคนที่อาจจะเข้าใจยากนะครับ ให้ ใช้เท้าเหยียบบนบาร์แบบนี้ แล้วใช้มืออีกข้างนะครับ จับข้างบนแบบนี้ คว่ำตัวนะครับเห็นไหมแล้วถีบตัวออกมามือกับเท้าต้องตรงกันแล้วทีนี้ ให้ เราบิดลำตัวเห็นไหม ใช้ขาถีบตัวมาเลยนะครับถีบสะโพกออกมาไกลๆ เหยียดแขนให้ตรงห้ามงอแขนแล้วบิดตัวเห็นไหม ตอนบิดตัวนะครับบีบสะบักข้างบนนิดนึงนะครับเห็นไหมบิดตัวเหยียดแขนตรงแล้วงอแขนข้างนี้ เห็นไหมครับโรเตทแขนออก แล้วเอามือเนี่ยจับ ให้ตรงกันนะครับ เห็นไหมแบบนี้ก็ได้แล้วก็ค่อยๆเอาเท้าเนี่ยออกแล้วก็บิดสะโพกเห็นไหม บิดสะโพกออกไปอย่างนี้ ห้ามยกขาขึ้นนะครับ แล้วก็กดตัวลง ชักสะบัก อันนี้คือเริ่มต้นในท่าค้างนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะไป step ต่อไปนะครับเดี๋ยวติดตามชม EP หน้าหรือว่าคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเตะ ขึ้น HumanFlag เป็น step ตั้งแต่ง่ายไปจนถึง step ที่ยากนะครับเดี๋ยวติดตามชมคลิปต่อไปได้เลยครับสวัสดีครับ